มดยอบใช้งานทำอะไร มดยอบมันเป็นมดตัวหนึ่งใช่ไหม คำถามที่พบบ่อยและก็เจอบ่อยๆมากๆสำหรับต้นมดยอบนะครับ วันนี้ลุงจะพามาชมต้นมดยอบแล้วก็อธิบายต้นมดยอบว่ามันคืออะไรนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงปีติก็ มีคำถามพอสมควรเกี่ยวกับต้นมดยอบที่ยังไม่ได้อธิบาย แล้วก็สัญญากับทุกๆคนว่าลุงจะพามาชมกัน แล้วก็มาดูว่าต้นมดยอบคืออะไรแล้วเอาไป ใช้ยังไงบ้าง เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ต้นมดยอบหรือ Commiphora myrrha เนี่ยนะครับ เป็นไม้พุ่มสามารถเติบโตได้ถึง สามสิบ เมตรนะ อ่าสามสิบ ฟุตอ่าประมาณ เก้า เมตรนะประมาณ แปดถึงเก้า เมตรลำต้นก็จะประมาณว่าเนี่ยหนามๆแล้วก็มีหนามมีอะไรอย่างเงี้ยนะคือต้นมดยอบนะครับ ก็มันก็มีความแตกต่างระหว่าง อ่าต้นบอสเวเลียอยู่พอสมควรว่ามันมีหนามนะ แล้วก็ อ่าเปลือกมันก็จะลอกๆออกมา แล้วมันชอบอยู่ในที่แล้ง แล้วก็มันอยู่ในประเทศเอธิโอเปีย โซมาเลีย อิสราเอลอะไรประมาณนี้นะหรือโซนโซนประเทศนั่นแหละ แล้วก็ มันถูกนำไปใช้ประโยชน์เยอะแยะมากมาย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่ามันใช้อะไรได้บ้าง มดยอบก็ มันถูกใช้อะไรมากอย่างนั้นเหรอ ก็ถูกใช้เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกัน ถูกนำมาใช้เป็น เป็นธูปและเป็นเครื่องหอมมานานหลายทศวรรษแล้วนะครับ มันเป็นส่วนประกอบของธูปน้ำหอม การเก็บรักษาศพ หรือไม่ก็ ด้านความสกินแคร์นะครับ ด้าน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 กลิ่นนะครับ แล้วก็ใช้ในเชิงสัญลักษณ์ และก็ความเชื่อนะครับว่าในด้านคัมภีร์ต่างๆ เช่น ฮีบรูแล้วก็ ฮีบรูของของ ของยิวหรือไม่ก็ของอิสลามหรือของศาสนาคริสต์ซึ่งใช้ในโบสถ์อะไรเงี้ยนะก็ถูกใช้ไปในนั้น มดยอบเนี่ยมันมีสรรพคุณทางยาด้วย ซึ่งก็เป็น ถูกกล่าวว่าเป็นน้ำมันชนิดแรกของ คัมภีร์ไบเบิลเลยนะครับ ก็อันนี้ก็มีอ้างอิงอยู่ แล้วก็มี รายละเอียดต่างๆ ซึ่งอยู่ในนั้นซึ่งของเป็นเป็นรายละเอียดของโยเซฟ ที่เกี่ยวกับความอิจฉาริษยา แล้วเป็นทาสพ่อค้าอิสมาเอลหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถูก ถูกนำมาใช้เป็น บาล์มหรือ ยาหม่องแก้ปวดนะครับใน ในในใน ในสมัยโบราณสมัยก่อนนะครับ ก็คือมดยอบนี่แหละที่ถูกนำมาแล้วก็แปรรูปมา คือแปรรูปพื้นฐานเบื้องต้นอยู่ใน ในหลักการและวิธีการของสมัยโบราณนั่นเองนะ ต่อมาในช่วงเกิดภาวะขาดแคลนอาหารเนี่ย นะครับ ก็มี